น่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนสมองสุบอนพ่อก็สอนของแทนเนาะพี่น้องมื้อไหนก็มื้อสงกรานต์เนาะพี่น้อง
มอชี่
โอ้ยจะไม่คันหัว
แล้วนอนมาลูกนอนมาไม่
สบายดีพี่น้อง หมดจี
น้องมอสน้องมอสเปลี่ยน
มายังจ้ะ
น้องมอสเปลี่ยนสีผมใหม่
มันเห็นยัง
ห้องบ่ได้ยินฟ้ามือพี่โทษ
หมดจี
มอชี่ ไอ้มด
อยากมาห้องบริยิงเขามือตบแตก
ไอ้มดชี่ ไอ้มดชี่
พี่น้องน้องเอิญน่ะเอาผัวใหม่แต่ชื่อเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นมาเลย ถ้าถ้าแม่ถ้าแม่บ่พาไปเมื่อวานนี้มาชวนเอาเจ้าบ่แม่
ไปพูดขึ้นเนื้อนะคะแล้วว่า
อืม
ความหนังที่เขา
ค่ำบ่แม่เพิ่นพาพาไปเมื่อวาน
หมอนะไปคาเดียวกัน
อืม น้องเอิญน่ะเอาผัวใหม่แต่ชื่อเก่าเนาะพี่น้อง
อืม
หัก หักยังบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตามื้อนี้นะ
เดี๋ยวผัวใหม่ถือเก้ากันยังวะ
<laughs> ผัวใหม่หักชื่อเก่า
แม่นผู้เก่าวะ
อ้าวบ่บ่เข้าใจอีกแล้วอันนี้ก็
โอ้โห มาจะเกือบจะเกือบ
<laughs> บ่เข้าใจอีกแล้วอีร้อยวันอีร้อยไปหาอีแม่กับอีพ่อบ่
โดย
โอ้อีร้อยคือบ่อยู่ในพ่ออีแม่ซะ เฮามาได้อีพ่อกับอีแม่สิลงมานะ โอ้ จักหน่อยก็ได้ลงมา พี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน อยู่บ้านลุงดำก็มีคนนั่นตายอยู่บ้านนาโมงก็มีคนตายพี่น้องเอ้ย
มีแต่งานศพกับงานศพ
มีแต่งานศพพี่น้องเอ้ย
มีแต่งานศพนะ
อืมมีแต่งานศพ
นั่นคือละว่าอันประเทศลาวนะคือบ่มีงานบวช นี่แหละงานบวชเลยพี่น้องเอ้ยงานที่สามนั่นนี่งานบวช
อืม
หากวิทย์ไปงานหนึ่งมืออื่นนี่สองงานนี่งานบวช
บื้นเอาลงได้เนาะแม่
อืม
แล้วเบื่อของวะ
บื้ออื่นน่ะเป็น
บ้านเฮาน่ะงานบวชนะมีแต่งานศพ
เพราะว่าอยู่บ้านเฮาน่ะ บวชน่ะ
บวชคาน้ำนมน่ะบ่มีพี่น้องเอ้ย
บวชค่าน้ำนองน้ำนมน่ะบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยน่ะมี อยู่ไทยเฮาน่ะมี
ทั้งนี้เขาเบียดก่อนเขาจังบวช
บ่มันสิบ่หาเอารถไถเมื่อยอีก มันเลี้ยวเห็นว่ารถโผล่มันว่ะ
รถพ่อ โอ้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 พี่น้องเสียงผ้าห้อง
อาดัง
ผ้าห้องพี่น้องผ้าดัง นั่นแหละใกล้สิฮอดเดือนหกแล้ว
อ่าเมื่อคืนฝนตกทางบ้านอันนั้นนะแห้งเลยเหรอ
อืม
บ้านแม่ก็หน่อย
พ่อมันยังว่า
พอน้องแทนน่ะออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้วเทื่อหนึ่งพอลงไปฮอดเตียงบ่เห็นบ่เห็นนั่นลูกชายอยู่เทิงอยู่เฮือนย่า ก็ซ่าสิบ่เบิ่งได้ว่าถ้าบ่เห็นอยู่เตียงก็อยู่นี้อันนี้เพิ่นผู้
เอาแต่โทรมาคืออยู่ไสซะ
ก็อยู่นี่แหละ
อ้าวอยู่ใต้ยังอยู่บ่ครับ
ขี่รถจักร
เอาแม่บอกเทศมาประทันหอ
อืม
ลุกลุกไปเป็นเรา
ขี่รถจักรเฮ้ย
เห็นยังก่อน
มันไปใส่ได้ยัง
เอาปู่ไปใช่ใช่ไหม
นอน
โอ้ มีแต่งานนั่นอยู่เฮือนอาจสิเป็นเฮือนเขาเนาะแม่เปิดนี่เนาะ
อืม ตู้อยู่หน้าบ้าน ผู้อื่นก็มี
อ๋อ
นะคะ ผู้อื่นละเมื่อเสียประกันภัยกันมา
เอาพระลงแล้วมั้งนี่นะแม่
บ่พิง
อ๋อมื้อสิบห้าจะสิเอาพระลง
ตะกี้ว่าสิเว้าเว้ากันว่าจะผ่าลงมื้อนี้
เออ อ้าวฟ้าวันที่สิบห้าผู้เอาลง
เอ้าปลาโลกกูปีมือน่ะ
อืมแต่เก่าวันที่สิบสามบ่แม่ แต่เก่าวันที่สิบสาม มื้อนี้อันมื้อนี้บ่เห็นหน้าน้องเอิญนะพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจน้องเอิญนะพี่น้องเนาะกับแฟนเพิ่นกับเบาลิกนั่นแหละเนาะซื้อใหม่อันผู้ใหม่แต่ซื้อเก่าเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะอันบ่ได้โทรหาเพิ่นเพิ่นก็อยู่บ้านแฟนเพิ่นพู้นแหละอยู่บ้านย่าบ้านปู่บ้านย่าเพิ่นพู้นแหละ เพิ่นไปอยู่พุ่นหากเที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณหลาย เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจน้องเอิญกับเบาลิกเนาะ ผู้ลางคนก็บ่อยากให้เอากันผู้ลางคนก็อยากให้คืนดีกันผู้ลางคนก็บ่อยากให้คืนดี <laughs> เป็นอะไรคุมื้อนี่ไปอยู่ไสคือบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่หึงเลย
กักตัวติดโควิดสิบเก้า
<laughs>
ลุงเลยจ้ะ
ไปยิ่งตลอด
ลุงอยู่ป่าวะเดี๋ยวนี้ บ่มดอยู่หน้าบ่
บ่ มึงตีโควิดสิบเก้าโควิดเช้า
โควิดยี่สิบสองบ่จัก
ซอซองแน่คือ
มืออะไรก็โควิดเช้าสองน่ะ
เก้าบุญ
บ่
ก็ตะซองมันสลัดติด
เออ เดี๋ยวไปจ้ะ
<laughs> นั่นแม่งอันซีคือหญ้าติงนี่แม่งาม สีผมถาตะกี้ถาเฮาย้อมมาก็สิย้อมสีนี้แหละ
ป้าโคตรแสบเลยซีกัด
ว้าย
จนจ้างเขา แสบ
เห็นบ่ที่โฟมิลี่น่ะ
มันกัดผมกัดกัดหนังหัว ตีกัดนะ
จะใส่สีกัดบ่นี่แม่
เห็นผมใหญ่กับจะน้อยก็ยังวะน่ะ อีกัด
จนมันมี
เอียนะยะ
เยอะน้อย
เห็นผมใหญ่กับจะน้อยกันยังวะ
ก็ลายกูนี่นั่งหัวจนเด้อ
โอ้ยพ่อแท้น่ะย้อมเกิน
เห็นดีเหรอกูเห็น
ปีนะ จนนั้นหัวถลอกถลอก
โตกด้านโตกด้านน่ะ
โพด
เอาลงในบด
เม่น ปูลงนะ ปูไม้ลงนะ
อุ้มบ่ได้ได้เฮ้ยอุ้มบ่ได้ได้
เออ
อุ้มเนาะ หาแล้วมืดคือฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนสิตก
ไอ้ที่ลงไห้ลงหน้าน่ะปล่อย
อืม
อย่าลืมมาซอยกันได้เฮ้ย
ขาย
ซอยเฮานี่แหละ
ได้ดอกก็จ้าง
ต้องจ้างอีกเอาเงินมาสิจ้าง เอาเงินมาโลดเฮาสิจ้าง
จัก มีใบหาร้อยอยู่ในธงเสืออยู่ในเทียงเจ้าเขาขโมยไปแล้วบ่จักหมดเอ้ย
อืม
มันเชียร์ถือว่าข่อยเอาอะ
เออ
อืม
สิจ้างวันห้าร้อยสิได้อยู่มื้อหนึ่งหาก็บ่จักแหล้ว
มีต้องเกี่ยวคุ้มนะ
เออ
แถวแถวหัวเที่ยงนะแม่เบิดเลยแถวนะ
มีเป็นพันสองพันผมบ่จักใบห้าร้อยนะ
<laughs> อืม
นานอาบน้ำได้เล่นนี่เด้น่ะน่ะน่ะเบิ่ง
เนาะแม่ ใบเลี้ยงนะใบอันนี้น่างามเลยเนาะแม่ห่อขนมมกเลยเนาะแม่
งานของพวก
ห่อ ห่อหน่อไม้เด้
ผมมีหน่อไม้วะเนาะ
ลุงดาวไปหาวันนะเฮ้ยในอันนั้นน่ะก็ได้มากลายหนึ่งลุงดาวไปหานะ อยากกินมกมันเท่าเลย
บ่เล่นนะลูกหล่ะอาบน้ำเลย
มืดผ้ามืดพ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หืม อืมเอาให้แม่แพทย์หักขา
ได้นะ
ญาติพ่อน้องแทนพี่น้องเอ้ยน้องมินนะ ญาติญาติพ่อน้องแทน เฮ้ย อดหอนเอ้าพี่น้องเอ้ยสงกรานต์ก็ได้
ว่าสิเล่นสงกรานต์พี่น้องเอ้ยเขาว่าสิชวนกินมื้อวัน วันวันศุกร์บ่ หรือวันพฤหัส
กินอยู่ใช่ไหม
บ้านน้อย บ้านใหญ่ก็จะก็กินสิกินอยู่เฮือนพ่อแม่
อืม
โอ้พระคุณจิโร่ถึง
ไผขุดลอย โอ้ยลอยก็ขุดกิหล่อถึง
คือเก่งแท้
แสดงว่าไหบ่ได้เฮิงได้จังขุดกิหล่อถึงนี่
ไผคุณจิโร่ถึงลูก
อีควายดิ
ฮะ
ดิ
ไผคุณได้จิโร่นะ ว่าจิโร่ส่งหน้าบ่ได้อึ
ได้เหลือก็เลย
อืม
โอ้ไปถึงนู่นหาคุณน่ะเนาะ
เอาพูดบอกเลยหน้าไม่ใหญ่เมื่อน่ะตัวใหญ่อะไร
มันไม่น้อย
มันมันได้กินฝุ่นแค่นั้นตาพวก
เออมันมองนายผุนขี้งัวนะตัวใหญ่
ไหน
มื้อน่ะบามีชื่อบ่ประสงค์บ่
ญาแท้คือสิอยู่เฮือนดีผู้ใดเนาะแม่
ยาก
หากในเฮือนเขาออกมาน่ะบ่เห็น
ในเพื่อน
เออ
มันไข่มันไปใช้อยู่บ่ แต่มือเก็บลูกมาใหญ่อีกก็เล่าให้ออกมามันยังบอกมา
อืม
หมอลงน้ำลังหมูเด้เฮือนหมอเขาน้ำลัง
เบ้อ
เข้าเฮือนไผล่ะคือเบิดเฮือนโลด ไข่กับพี่น้องเอ้ย
โคโควิดอันนี้
โควิดบ่
นี่เองตัวนี้ โอ้ยเนี่ยตื้อเลย ม่วงนี่
มืดผ้ามืดพ้นมืดอันอันน่ะ
เออเออเออจับให้ลูกกูได้ไหม
มา
เอา
เฮาว่าบ่ได้เรือเลยหย่าเอ้ย
เอานะแม่มันไปเลยนะ แม่
เรียบร้อยมึงบอ ใครกินแล้ว
แน่ไก่กินแล้ว
เห็น เอาตานะให้ลูกกินมันแบบมันสิโตกเลย
ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็สิได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องเชอ
เออว่าไก่ออกลูกนะมันออกได้จักโต
พอเห็นตัวหนึ่งว่ามันได้ลูกเลย
ฮะจักโต
สามโต
โอ้ยได้สามโตเท่านั้น
สามโตหนึ่ง
อันน่ะว่าอีใจเด็กก็เห็นบ่ลูก
โอ้ยว้าวเลยถามหาเจ๊สายแดกเด้อเพราะว่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเทเถอะฟุกเหี่ยวยามึงนะ
จอดไฟในนี้
โอ้ยใช้มากก็ได้บุ
พี่นะ
ถามหาบางใดนี่เพราะว่าเลย
เฮ้ยมากินแล้วเฮ้ยกูกำลังอยากแห้งไข่นะมันยาก
อยากกินก็เอาจอกมาอันน่ะ ไปคือชื่อน้องอ้อย
เฮานั่นแหละ
โทรส่วนกูระบอกว่ากูอายไปโลด
อายเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
มาดีอีกรอบ ก็อายเลยเนาะ
ไปเราก็สิได้ว่าในเขาในดองก็ได้ แต่เขาพาไปอ่ะเอิ้นพาไปมื้อแรกมื้อนั้นน่ะ แล้วก็ยังบ่ได้อันนั้นเขาในดองมีแต่ว่าน้อยเอ้ยมึงสิคืนบ่น้อย เขาถามเอาดิเอาดิก็บ่
บ่
บอกคือคือ
บ่แต่ปากเลย
ผัวก็ว่าขั้นสิมาขั้นสิเปลี่ยน